สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำพับ ตัวน้องแมวมารีนะคะ เราจะพับเป็นตัวส่วนนี้นะคะ เป็นเหรียญโปรยทานแมวมารีค่ะ เราจะใช้ริบบิ้นตาละครังนะคะ สีขาว สี่เส้นนะคะ ใช้ความยาว เจ็ดสิบ เซนค่ะ เสร็จแล้วให้เราพับครึ่งนะคะ พับครึ่งแล้วเราขึ้นเป็นฐานสี่ค่ะ หนึ่งเส้นตั้งไว้นะคะ เส้นที่สองคล้องทับ เส้นที่สามสอดด้านล่างค่ะ เส้นที่สี่สอดเข้าเส้นที่หนึ่งค่ะ ดึงให้ชิดกันค่ะ เสร็จแล้วพับขึ้นเฉียง เอาด้านขวาเฉียงลงค่ะ เอาด้านซ้ายพับเฉียงมาขวา เส้นด้านล่างพับสอดเข้าตรงกลางด้านขวาค่ะ ดึงให้กระชับค่ะ ใช้มือประคองด้านซ้ายไว้นะคะ เสร็จแล้วเราหยิบเส้นด้านล่างขึ้นมา เส้นที่สองพัดทับ เส้นที่สามพัดทับค่ะ เส้นที่สี่พัดทับ จะเป็นสี่เส้นแบบนี้ค่ะ ให้เราหยิบเส้นที่หนึ่งลง และหยิบพาดขึ้น เส้นที่หนึ่งลง หยิบพาดขึ้น สลับกันไปเรื่อยๆนะคะ เอาเส้นที่หนึ่งลง และหยิบพาดขึ้น เส้นที่หนึ่งลง หยิบพาดขึ้นค่ะ พาดขึ้นหมดแล้ว จะเป็นสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ค่ะ ให้เราเอาเส้นที่หนึ่งลงให้เหลือแค่สามเส้นนะคะ เสร็จแล้วเราทำช่องตรงนี้ให้โปร่งๆไว้จะได้สอดง่ายๆค่ะ เราหยิบเส้นที่หนึ่งมาสอดเข้าช่องแรกค่ะ เส้นที่สอง สอดที่เดียวกันทะลุช่องที่สอง ลอดสองเส้น เส้นที่สาม เสียบที่เดียวกันเลยค่ะ ทะลุช่องที่สาม จะลอดตรงนี้ไปสามเส้นค่ะ เสร็จแล้วดึงให้กระชับ ใช้มือประคองไว้และดึงทีละนิดค่ะ ค่อยๆดึงไปให้กลมๆ ได้กลมๆแบบนี้แล้วหงายขึ้นค่ะ เราหยิบเส้นที่อยู่ตรงหน้าเราก่อนนะคะ พัดข้ามไปสามเส้น หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ค่ะ และทำเส้นต่อมา พาดข้ามไปอีกสาม หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ค่ะ เส้นต่อมาแล้วก็พาดไปอีกสาม จะผ่านไปสามเส้น หยิบเส้นต่อมาพาดข้ามไปสาม สามเส้นค่ะ หยิบเส้นต่อมาพาดสาม เส้นสุดท้ายอยู่ตรงนี้ค่ะ เราจะสอดเข้าช่องแรก สุดท้ายจะเหลือสามเส้น หยิบเส้นแรกมานะคะ สอดเข้าช่องแรก เส้นที่สอง เสียบที่เดียวกันทะลุช่องที่สอง เส้นที่สาม เสียบที่เดียวกันทะลุช่องที่สาม เสร็จแล้วหงายขึ้นค่ะ ดึงให้กระชับค่ะ ดึงนิดนึง หยิบหนึ่งเส้น สอดทะแยงไปทะลุอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตามคู่เส้นของเขาเลยค่ะ เส้นที่สอง สอดทะแยงไปเหมือนเดิมทะลุอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เส้นต่อมาสอดทะแยงไปค่ะ สอดแบบนี้ไปเรื่อยๆให้ครบทุกเส้นเลยค่ะ สอดหมดแล้วหงายขึ้นค่ะ ดึงให้กระชับอีกนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วหยิบมาหนึ่งเส้นที่อยู่ตรงหน้าเราค่ะ ให้วนขวาแบบนี้ค่ะ วนขวาให้เป็นกรวยแบบนี้ค่ะ แล้วสอดเข้าตรงช่องคู่เส้นของเขานะคะ หยิบเส้นต่อมา แล้วก็วนขวาเหมือนเดิมค่ะ เส้นต่อมาวนขวาเหมือนเดิมค่ะ สอดมาทะลุตรงคู่เส้นที่เราหยิบนะคะ เส้นต่อมา ก็วนขวา เส้นต่อมานะคะ แล้วก็วนขวาเหมือนเดิมค่ะ เสียบมาทะลุเส้นที่เราหยิบ เส้นต่อมาเราก็วนเหมือนเดิมค่ะ วนขวาแบบนี้ค่ะ เส้นต่อมาวนขวา เส้นต่อมานะคะ เส้นสุดท้าย ได้แบบนี้แล้วเราจะดึงกระชับนะคะ ค่อยๆดึงไปทีละเส้น ทีละนิดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราหงายขึ้นมา แล้วเราสอดเก็บค่ะ หยิบเส้นตรงนี้มาหนึ่งเส้น เราสอดทะแยงไปเหมือนเดิมค่ะ สอดไปทะลุอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เส้นต่อมา สอดไป ทะลุอีกด้านหนึ่งนะคะ สอดไปทีละเส้นแบบนี้ให้หมดทุกเส้นเลยค่ะ เสร็จแล้วเราตัดที่เหลือออกนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตัวน้องแมว จะเป็นส่วนตัวค่ะ ทำตามได้นะคะ เดี๋ยว อี พี หน้ามาตกแต่งให้ดูนะคะ ประกอบให้ดูค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ